เอ๊ะ ยังไงนะสงสัยต้องสืบ ครับวันนี้นายเอ๊ะ จะพาคุณมาไขข้อสงสัยว่า สมุนไพรถั่งเช่าบำรุงร่างกายดี จริงหรือ หลายคนน่าจะเคยผ่านตาหรือเห็นผลิตภัณฑ์และอาหารเสริมจากถั่งเช่ามากมายตามท้องตลาดนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยแหละครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มักจะนิยมหาถั่งเช่ามารับประทาน เพราะมีความเชื่อว่าสามารถช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกายได้ดี จนกล่าวกันว่าถั่งเช่าคือราชาแห่งสมุนไพรจีนเลยทีเดียวนะครับ จนหลายคนเนี่ยต้องไปเสาะหาสารพัดผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากถั่งเช่า มาบำรุงร่างกายกันเลยเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สมุนไพรถั่งเช่าบำรุงร่างกายดี จริงหรือ ถั่งเช่า สมุนไพรจีนราคาแสนแพงที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่ในอดีต จนได้รับฉายาไวอากราแห่งเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งถั่งเช่านี่นะครับ เกิดจากสปอร์เห็ดที่อาศัยและเติบโตอยู่ในตัวหนอนผีเสื้อ และส่วนที่ใช้ทำยาก็คือ ตัวหนอนผีเสื้อและเห็ดที่แห้งบนตัวหนอนนั่นเองแหละครับ ซึ่งมีความเชื่อว่าช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงอวัยวะภายใน เช่น ปอด ตับ ไต และช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศด้วยแหละครับ โดยผลการศึกษาทางเภสัชวิทยาในห้องทดลอง ก็มีความสอดคล้องกันว่า ถั่งเช่ามีฤทธิ์ปรับสมดุลของร่างกาย กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ มีฤทธิ์ต้านมะเร็ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยต้านการอักเสบ และกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศครับ แม้ถั่งเช่าจะช่วยบำรุงร่างกาย แต่ก็มีข้อควรระวัง และควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานสำหรับกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ ผู้ป่วยเบาหวาน เพราะถั่งเช่ามีฤทธิ์ลดน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะไปเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ต่อมาผู้ป่วยที่ได้รับยากลุ่มป้องกันการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด เพราะถั่งเช่ามีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดนะครับ และสุดท้ายผู้ป่วยที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกัน หรือ immunosuppressive เพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยนะครับ มีฤทธิ์กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะครับ แม้ยาอาหารเสริมหรือสมุนไพรจะมีสรรพคุณดีเพียงใด ก็ควรใช้แต่พอดี และอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะครับ แต่ผมว่ายาที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับก็คือการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพตัวเอง เหมือนคำว่ากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนั่นเองแหละครับ ติดตามผมนายเอ๊ะ ที่จะชวนคุณมาเอ๊ะยังไงนะ สงสัยต้องสืบ ก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะ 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 ยังไงนะ สงสัยต้องสืบ